อืม
โอ้ย สะใจ ไอ้หอยนี่ก็อร่อยนะ
หอยอร่อยผมว่าหอยอร่อยสุดเลย
ใช่ไหม
อร่อยสุด
ที่ว่ามันอร่อย
เพราะว่าเป็นรสชาติของธรรมชาติแบบไม่ต้องปรุงที่น้ำไม่ต้องปรุงเลย
อันนี้แดกตามอัธยาศัยได้ไหม
เชื่อ
อันนี้
ผมเชื่อ
มีมีอะไรที่เราห้ามเลยไหม
ไม่มีครับ
ครับ
ไปแล้วเออ
ไป
ดูเขา
เอาไปดูลูกค้าก่อนลูกค้าประจำร้าน อืมชอบ
สะใจมากเลยนะ
สะใจสะใจ
มาที่นี่ทีเดียว
ทุกอย่างเนี่ย อาหารที่มาจานเนี่ยออกมานี่คือ คือแค่หน้าตา ว่าอาหารได้ คือแล้วของเขาดีด้วยนะ ที่กิน ปลาเก๋าทะเลฉันชอบมากเลย ชอบชอบ เอออยู่เนี่ยแค่ตรงข้ามเซ็นทรัลบางนาครับ บ้าน แนะนำเลย ราคา ราคาสม อ่ะไปเดี๋ยวเขาจะได้
ไม่ต้องไปพี่กินตามสบายแหละ
หาของไม่เขากินลองนะ ช่างภาพช่างภาพมันอยากแดกแล้ว ให้มันช่วยแดกเลย สุดยอดมากบ้านปูไข่ดองครับมาได้เลยแนะนำ สุดยอดสุดยอด
โอ้เซ็นทรัลบางนา
ก็คือยศปกติเลื่อนยศปกตินะแต่ ต่อสัญญาได้ไม่เกินสองครั้งเป็นระบบต่อสัญญานะครับต่อได้ครั้งละไม่เกินสี่ปีนะครับ ก็ที่มา ว่าพี่บูมครับเป็น ดีไหมหรือต่อใหม่ดีกว่า
เป็นประกาศความรุนแรงนักผู้ประกาศทวี
นะครับ ซึ่ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าพักหลังเนี่ยมีคนขอเรื่องราวของหน่วยสกัดกองทัพไทยกันมามากมายเลยบอกพี่เจษไม่ได้ทำเรื่องของไทยเลยทำให้ฟังหน่อยได้ไหมจัดไปเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องราวของกองกำลังติดอาวุธกองกำลังหนึ่งที่เป็น
แค่จะเขาเปิดตามโต้
จะพาทุกท่าน
เออต้องสอนเราอีก
Frontier Defense Corps นะครับผม